สวัสดีครับผมอาตีนะครับผมผมจะมาสอนวิธีการใส่วิกนะครับผม ตัววิกนะครับจะมีตัวปรับระดับความแน่นนะครับผมอยู่บริเวณท้ายทอยนะครับ เราสามารถปรับระดับความแน่นได้ตรงนี้เลยนะครับผมจะเป็นช่องเป็นช่องนะครับ เราสามารถสวมใส่ลงไปในช่องได้เลยนะครับผม จะผมสั้นหรือผมยาวนะครับ ลักษณะการใส่เหมือนกันนะครับผมแล้วแต่เรานะครับผม นี่นะครับผมได้ใส่เป็นช่องเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะจะมาสวมนะครับผมตัววิกนะครับจะมีจอนนะครับผมจอนจะเป็น ผ้าโค้งตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือจอนวิกนะครับ จะมีทั้งสองข้างนะครับผม ลักษณะการใส่นะครับ ใส่เหมือนเราใส่หมวก นะครับผม สิ่งสำคัญของการใส่วิกเลยนะครับ จับจอนวิกให้ตรงกับจอนของเรานะครับ จอนตรงเสร็จนะครับ เราก็มาไล่ขอบให้ตึงนะครับ เราดึงขอบวิกให้ตึงนะครับผม ใส่เสร็จนะครับ ถ้าด้านหน้ายาวไป เราดึงกลับหลังได้นะครับ แต่ถ้าหน้าสั้นไป เราดึงมาด้านหน้าได้นะครับ ดึงมาให้ถึงขอบของไหล่ผมเราเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาหวีจัดแต่งทรงผมนะครับผม ตามสไตล์ของเรานะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการใส่วิกนะครับผม